สวัสดีวันศุกร์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า ครับพี่น้อง ครับ ครับมื้อนี้เป็นวันครบรอบ ตัด บักพร้าวเดือนมกราคม ซึ่งเป็นเดือนแรกของปี หกเก้าครับพี่น้อง ทีมงาน เพิ่นโทรไปบอกว่าที่เขามาตัดบักพร้าว ทางเราก็เดินทางมาเลยครับพี่น้อง ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆครับพี่น้องมื้อนี้รถติดวันศุกร์นำก็มาทันทีมงานเพิ่นพอดีครับพี่น้องถึงกำลังสิ ขนขึ้นรถพอดี ผลผลิตเดือนนี้ก็ได้หลายพอสมควรครับพี่น้อง นี่ ก็ยังอีก อาจสิเต็มรถครับพี่น้องเพราะว่าอีก อีกส่วนหนึ่งอยู่ฝั่งสวนทางพูนบ่ทันขึ้น พูนกองหนึ่งครับพี่น้อง กองหนึ่งไกลๆพี่น้องเลย บ่ทันขึ้น กับอีกสองสามกองอยู่ฝั่งข้างที่ ข้างสวนอีกทางหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยว ตามไปเบิ่งเด้อพี่น้องแล้วก็คอยติดตามว่าเดือนนี้เราสิได้จักลูกครับพี่น้อง ซึ่งก็ บ่ได้มาอัดคลิปหลายเดือนพี่น้อง เกี่ยวกับการขึ้นบักพร้าว เพราะว่าบางเที่ยก็มาบ่ทัน ทีมงานแจ้งไปออกมาเพิ่นตัดเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้โชคดีว่าทันครับพี่น้องกำลังขนขึ้น ทีมงานก็ประมาณ เจ็ดแปด คนพี่น้องเพิ่นมาขึ้นแต่ละเที่ยเนาะ <coughs> ส่วนกำหนดการติดตัด บักพร้าวเนี่ยก็เดือนหนึ่งก็ประมาณสองเที่ยครับพี่น้อง ตัดเดือนละสองเที่ยเนาะ ครบรอบเดือนละสองเที่ยสองเที่ยพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้บักพร้าวก็ เริ่มได้อายุรุ่นแรกก็ห้าปีนะพี่น้อง หลังจากเฮ็ดสวนมาปลูกบักพร้าวมาได้ห้าปีแล้ว ก็เริ่มออกต้นออกหน่วยออกลูก เกือบทุกต้นแล้วครับพี่น้อง แต่ก็ยังบ่สมบูรณ์เท่าใด ปีนี้บ่ฮู้ว่าเป็นหยังบักพร้าวบ่ค่อยดกพี่น้อง เป็นนำสภาพอากาศก็บ่จักออกจั่นออกมาก็ ดอกร่วงดอก หลุดพี่น้องบ่ติด บางต้นติดบางต้นก็บ่ติด อืมเดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องว่า รอบประจำเดือน นี่ สิได้จักลูกจักหน่วยพี่น้อง
สอง สาม สี่ห้า
น้ำมาป่ะเนี่ย มันเริ่มเยอะ
หก แปด สิบเอ็ด สิบสี่ สิบห้า หก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดสามสองสามสี่สามหกสามแปดสี่สิบ สี่สิบสาม เสียลูก เหลือสี่สิบสอง
ของหมด
สี่สี่สี่หกสี่สิบเจ็ด สี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าแปดห้าเก้า
อุ้ยมือกู
หกสิบหกสองหกสี่หกห้า หกเจ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม
หน่วยใดพอดีเพิ่นก็สิคัดออกพี่น้องหน่วยใดมันหลอดหรือว่ามัน บ่มีน้ำ
เจ็ด
เขาเจ้าก็สิตัดออก คัดเอาตัวหน่วย ที่สมบูรณ์มีน้ำมีนวล เวลาเราไปซื้อนำเพิ่นนี่ก็สิบ่ต้องห่วงพี่น้องว่าสิได้หน่วยบ่มีนวลหน่วยเน่าหน่วยหน่วยบ่มีน้ำคัดอย่างดีเลยเพราะมืออาชีพ เพิ่นสิรู้ว่าเลยหน่วยใดอ่ามีนวลหน่วยใดสิบ่มีนวลนี่พี่น้องเพิ่นคัดถิ้มเต็มเลยพี่น้อง
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
จั่งเราเบิ่งเราบ่รู้ดอกพี่น้องว่าสิมีนวลบ่มีนวลมันก็หน่วยสมบูรณ์นี่ล่ะบ่แห้งบ่เหี่ยวหน่วยใหญ่คือกันพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเบิ่งเป็นเนาะว่าหน่วยนี้มันสิข้างในมันสิบ่มีน้ำ
สี่
เพิ่นก็สิคัดถิ้มนี่พี่น้องเพิ่นคัดโยนถิ้มตั้งที่หน่วยใหญ่เลยพี่น้องหน่วยใหญ่กว่าหน่วยที่ที่เพิ่นเอาซ้ำบางเทื่อ
ยกเลยลูก
เพิ่นเบิ่งตาเดียวก็รู้เบิ่งพี่น้อง
แปดห้าแปดหก
อันใดกินได้อันใดกินบ่ได้อันใดมีนวลอันใดบ่มีนวลอาชีพเขาเจ้าจั่งว่าล่ะพี่น้องเบิ่งแป๊บเดียวก็รู้
แปดเก้า
บ่ได้ก็เขาเจ้าโยนถิ้มเลยอย่างเรานี่สิผ่าเบิ่งก่อน
ข้ามไปเลยนะ
เก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสอง
ข้างในยังมีคนเก็บอยู่ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยข้างในยังมีคนไล่เก็บอยู่ใช่ไหมข้างในยังมีคนไล่เก็บอยู่ใช่ไหม
เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด